สวัสดีครับจาก Graphic Naked นะครับ ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้ทำนานครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาทำตัว graphic แบบพุ่งๆดูนะครับ โดยการใช้ Blend Tool นะครับ จากคราวที่แล้วเราก็ได้ทำหลาย ๆ อย่าง คราวนี้เดี๋ยวลองเริ่มเลยนะครับ การทำ graphic พุ่งๆแบบนั้นก็อาจจะใช้ Pen Tool ก็ได้ คราวนี้เราลองไปที่วงกลมก่อนนะครับ เราใช้ Blend Tool ครับ เครื่องมือ Blend Tool ผมก็จะซูมเอาออกมานิดนึง สร้างวงกลมมาหนึ่งวงนะครับ วงธรรมดานะครับ แล้วก็ซูมเอามาหน่อย จะสร้างแบบนี้นะครับ แบบซ้ายมือเนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลัด บางคนอาจจะใช้ Pen Tool เอาก็ได้ แต่คราวนี้ผมจะใช้ Blend นะครับ ง่ายกว่า ถ้าวงกลมมานะครับสองวงละกัน สีเดียวกันละกัน วงหนึ่งใหญ่ วงหนึ่งเล็กนะครับ คราวนี้ผมจะใช้ Blend Tool นะครับ <coughs> ซึ่งตัวนี้นะครับ หรือว่าจะไปที่ Object ก็ได้นะครับ แล้ว Blend นะครับ Blend Option คือจะมาแต่ง Option มันก่อน หรือว่า Double Click ที่ตัวนี้ก็ได้ ก็จะเหมือนกัน ก็จะมี <coughs> Blend เหมือนกันนะครับ คราวนี้เราใช้ คราวที่แล้วเราก็ลองใช้ Smooth Color กับ Specify Step นะครับ คราวนี้จะใช้ Specific Distance นะครับ ผมจะเซตไว้ที่1มิลลิเมตรนะครับ ให้เป็น orientation แบบตามเส้นผ่านแบบนี้ กดโอเคครับ คราวนี้ผมจะคลิกที่ตัววงกลมใหญ่หนึ่งทีนะครับ แล้วมาคลิกที่วงกลมเล็ก มันก็จะมีเส้นเข้าหากันเหมือนเครื่องมือ Loft ใน 3D นะครับ บางคนเคยใช้แล้ว คราวนี้ผมก็จะมาที่ตัว เราสามารถใช้ลูกศรสีขาวนะครับ ในการ modify เลื่อนจุดแบบนี้ได้นะครับ ทิศทางนะครับ หรือว่าคุณจะเอาไอตัว convert anchor point เนี่ยนะครับ ลากให้มันมีขาออกมาแบบนี้ มันก็จะโค้งแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันทำได้หลายวิธีนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ดูเป็นวิธีคร่าวๆนะครับ ส่วนถ้าจะให้มันวิ่งไปตามเส้นผ่านอย่างเช่นเส้นโค้งนะครับ ก็คราวนี้ผมก็จะลองสร้างมานะครับ <coughs> สร้างรูปวงกลมเอาสีเขียวแล้วกันนะครับ วงกลมใหญ่วงกลมเล็กอันหนึ่งนะครับ ฟึบนะครับ เหมือนเดิมก็ใช้ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็จะสร้างเส้นผ่านหนึ่งเส้นนะครับ ที่มันให้จะให้มันวิ่งตาม ก็ใช้ปากกาเขียนขึ้นมา ผมอยากจะสร้างเส้นผ่านแบบนี้ เอาเป็นเส้นแนวว่าทางแนวนอนแล้วกัน ว่าแบบนี้แล้วกัน เส้นผ่านแบบนี้นะครับ เดี๋ยว convert ให้มันเป็นเส้นลายอย่างเดียว แบบนี้ อันนี้ผมก็ลองว่าคร่าวๆดูนะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็ต้องนั่งทำให้ละเอียด คราวนี้ก็จะได้เส้นผ่านขึ้นมากับตัว Object ที่จะไว้ blend หนึ่งอัน ผมเปลี่ยนสีเส้นผ่านนิดนึงเพื่อให้ความชัดเจนนิดนึงเปลี่ยนเป็นสีดำปึ๊บ นะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำปั๊บ ดูชัดเจนนิดหนึ่ง ซูมเข้าไปหน่อย ตอนนี้วิธีการก็เลือกทั้งหมด 2 Object นะครับ เลือกหมด 2 Object นะครับ แบบนี้ ลากครอบก็ได้ หรือกด Shift เลือกเอาก็ได้นะครับ มาที่ Blend Object นะครับ แล้วก็มาที่ Blend นะครับ มาที่ Replace Spline นะครับ เนี่ยครับ ฟ้าบ มันก็ทำการวิ่งตามเส้นโค้ง หรือเส้น curve ที่เรานั่นได้ เราก็สามารถใช้ direct ไอตัว direct selection tool ตัวนี้นะครับ ทำการปรับแต่ง ได้เหมือนกัน เนี่ยครับ ปรับแต่งเส้นโค้งได้ ถ้ามันยังไม่ถูกใจ คราวนี้หลังจากที่เรา <coughs> ทำแบบนี้นะครับ ได้ขึ้นมา เราก็ทำการจัดรูปทรงนะครับ เพื่อให้ได้ graphic ที่เราต้องการนะครับ อันนี้มีอีกแบบหนึ่งก็คือ หรือว่าโดยปกติแล้วคุณอาจจะเขียนวงกลมขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็ใช้ปากกาทำ ถ้าปกติทำแล้วก็ปกติก็จะทำกันประมาณนี้ ที่ เรียบง่ายนะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้อะไรที่อีกรูปทรงนึงที่เขาฮิตฮิตกันที่ชอบเขียนกันเนี่ยประมาณนี้ คราวนี้มาดูนะครับ ก็ หลังจากที่เราเขียนขึ้นมาแล้ว เราก็มาจัดรูปทรงนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะเอามาจัดเป็นเชฟแบบนี้ ง่ายๆเลยครับ ปั๊บ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัว graphic skill คือที่ผมทำผมก็ทำไว้แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีเป็นซ้อนไปซ้อนมาซ้อนอันนี้ผมขอลบอันนี้แล้วกัน มาดูที่ตัวที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปิด Photoshop นะครับทำการ Copy เลยนะครับ สมมุติเราได้ทำการจัดเรียงเรียบร้อยแล้ว ได้รูปทรง ที่เราต้องการหลังจากที่เราได้ลองทดลองสร้าง Object จาก Blend Tool ตัวเมื่อกี้นะครับ ให้มันวิ่งตามผ่าตามอะไรเรียบร้อยนะครับ กด Ctrl C ครับ Copy นะครับ มาเปิด Photoshop เลยครับ ผมเปิด Photoshop แล้วนะครับ <coughs> ผมก็เปิดเอกสารใหม่ขึ้นมาครับ ไฟล์ New รอสักนิดนึง Background เดี๋ยวผมลืมเปลี่ยนสีเป็นสีดำเลยเดี๋ยวลองเปลี่ยน อาจจะรอนิดนึงนะครับ เครื่องช้านิดนึง อ่าฮะ <coughs> พอเปิดขึ้นมานะครับ อุ้ย มันใหญ่เกินนะครับแป๊บนึง แล้วก็ผมก็จะเทสีใส่ลงไป เทสีใส่ลงไปนะครับ สีดำนะครับ นิดนึง ป้าบนะครับ เพราะว่าพื้นหลังมันสีดำผมจะทำปึ๊บ อาจจะดูไม่ค่อยถนัดนิดนึง เดี๋ยวผมขยายหน้าจอนิดนึงนะครับ คราวนี้ก็ paste มันนะครับ paste มันลงมา paste ที่เรา copy ไว้จาก <coughs> ตัว graphic ตัวเมื่อกี้นะครับ ให้เวลา paste ขึ้นมาให้เป็น smart object นะครับ กดโอเคครับ smart object มันก็จะสามารถยืดขยายได้นะครับ คราวนี้เวลาเอาเข้ามาแล้วเราก็ ยืดขยายหดมันก็จะไม่เสียสเกล ผมก็จะย่อลงมาหน่อย รู้สึกมันใหญ่เกิน ผมก็ <coughs> เอาเข้ามาเรียบร้อยเสร็จปั๊บเลื่อนให้เข้าทรงนิดนึง อันนี้ผมก็มีรูปขวดอยู่หนึ่งรูปนะครับ เอาออกมานิดนึงสิ มีรูปขวดที่ผมตัดมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็โยนลงไป แล้วเดี๋ยวก็ปิดไว้นะครับ ปิดขวดไป เครื่องจะได้เร็วขึ้นนิดนึง ย่อขวดนิดนึง Ctrl T นะครับ ย่อขวด ธรรมดาครับ อันนี้ก็ทั่วไปแล้ว Ctrl T หมุนขวดนิดนึง Ctrl T เหมือนกัน ก็ผมก็ทำออกมาจะไม่เหมือนในแบบที่ทำไว้นะครับ เพราะว่าอันนั้นทำก่อนที่จะมาลองทำสาธิตให้ดูนะครับ ผมก็จะปรับสีนิดนึงนะครับ มันอาจจะมีทิปหรือเทคนิคนิดหน่อยที่ตรง เราใช้ตรง <coughs> ตรงพวก blending ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมี สักนิดนึง ก็คงไม่มีอะไรมากครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะโชว์ตัวอย่างนิดเดียว ที่ในแบบบางทีบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมก็จะเอาขวดไว้ด้านหลังนะครับ ไม่ใช่ขวดนะ ขวด อันนี้ก็เล็งลาย graphic ให้เรียบร้อยนะครับ โอ้เครื่องชาร์จสักเล็กน้อย ไม่เป็นไรเนาะ พยายามย่อนิดนึงนะครับ ก็ ขยับ เอาขวดไว้ข้างหลังก็ดี เอ้ย ขวดไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ ใช่ ได้ graphic ก็จะเหมือนพุ่งออกมา คราวนี้ก็จะได้หนึ่งลายนะครับ คราวนี้ผมก็จะเอา copy ออกมาอีก คือเรื่องเมื่อยครับ ขี้เกียจ <laughs> ก็ copy มา3อันก็ได้ครับ ก็ ขี้เกียจวาดหลายๆอันครับ ใช้ copy เอา อันนี้ก็กะเอาก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เพื่อไม่ต้องการให้ไฟล์วิดีโอมันใหญ่มากไป คราวนี้ก็พยายาม Copy ออกมา3ชิ้น แล้วก็ขยายขนาด ปรับขนาดให้เรียบร้อยให้ได้รูปทรง แล้วก็ไป วางในตำแหน่งที่เราต้องการให้มันดูสวยงามสักเล็กน้อยนะครับ ปึ๊บ ปั๊บ ก็จัดลำดับชั้นให้เรียบร้อยด้านตรง layer ด้านขวามือ ผมก็จะเอาอันนั้นไว้ข้างหลัง ให้อันนั้นอยู่บนสูตร ปั๊บ นะครับ ขยับนิดนึง เฮ้ย เลื่อนสิ เลื่อนช้านิดนึงนะครับ อาจจะไม่เข้าตำแหน่ง เครื่องมันช้านิดนึง รุ่นเก่ามากแล้ว แต่ใจรักครับ <laughs> ขี้โม้จริงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต่อไปครับ คราวนี้ผมก็เอาเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ผมก็จะลองใส่เบลอไปครับ เบลอครับ เบลอ เบลอ Gaussian blur นะครับ apply ไปสักหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขยับลงมาดีกว่า รู้สึกดูตรงนั้นจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ แล้วแต่คนชอบนะครับ ชอบตรงไหนก็ใส่ไป ตัวข้างล่างด้วย ตัวข้างล่างใส่ ผมอาจจะใส่แค่ 0.5 พอ เพื่อความสวยงาม ให้มันดูมีมิติสักเล็กน้อย 0.5 ครับ ปึ๊บ Ctrl T เอ้ย เออ <laughs> หนักมากเหมือนยกหินเลยครับ Enter ไป โอเค คร่าวๆแล้วกันนะครับ ส่วนตัวไอตัว graphic ตรงด้านหน้าตัวนี้นะครับ ผมจะ ทำการใส่ blend mode เฉพาะตัว เขาเรียกว่าไอตัวนี้นะครับ ตัว blending เนี่ยครับ ผมจะใส่ตัว color เฉพาะตัว layer ตัวนี้ตัวเดียว โดยการ control คลิกไปที่ layer นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกเฉพาะ layer นี้ <coughs> แล้วจะ apply แค่ตัว blending แบบ color นะครับ ไปที่ไอ้เจ้าตัว layer นี้นะครับ โดยการกด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ new object นะครับ กดไปตึ้ง มันก็ถามว่า use นี่คือต้องกด alternate ค้างไว้ด้วยนะครับ ให้ use เนี่ยครับ use previous layer to create clipping mask ให้มันสร้าง clipping mask มาด้วย มันก็จะมี layer ใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อลิงก์กับ layer นี้มีลูกศรเห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะสร้าง เทสีใส่ลงไปเลยง่ายๆ ใช้ gradient tool ไล่สีแบบ ใส่รุ้งสุดๆ ป๊าบ ดึงเลยปืด อ้าว ช้านิดหนึ่งก็จะดูสีสันสดใส ผมว่าจะใช้ blend แบบ color ก็ได้นะครับ ก็จะดูแบบสีลายตานิดนึง อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการคร่าวๆในการทำแบบนี้นะครับ ก็ใครก็ลองเอาไป apply ใช้ดูได้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยว ขอจบ tutorial ไว้แค่นี้นะครับ ใครมีคำถามก็ถามได้ครับ สวัสดีครับ